สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ Channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนค่ะ เราได้ไพ่นะคะ พอจับมาเนี่ย The Fool เป็นไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ขนาบข้างมาด้วย Temperance กับ หนึ่งไม้เท้านะคะ เวลาเราดูในแนวขวางนะ ก็จะเห็นว่ามี Devil ติดมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะ ก็ไล่เรียงไปตั้งแต่ Temperance The Fool นะ หนึ่งไม้เท้าแล้วก็ Devil นะคะ เรียงแบบนี้ทำไม ทำไมงวดนี้ดู Devil พ่วงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีความเหมือนกันนะคะ เวลาอ้นดูไพ่สิบใบเนี่ยก็จะดูจุดร่วมในรอบสัปดาห์นี้นะคะ The Fool เองนะคะอัศวินถือเหรียญที่อยู่ข้างบนด้านบนเองนะคะ มาผนวกกับ Devil นะคะ สามใบนี้นะ บอกว่ามีความหมายถึงเรื่องของการกล้าได้กล้าเสียใจใหญ่ กล้าลงทุนนะคะกล้าลงทุนแล้วก็ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าเผชิญโชคชะตา ด้วยอาการมองโลกในแง่ดีเกินไปนะคะ อันนี้ไม่ไม่ได้พูดถึงใบใดใบหนึ่งนะ พูดรวมๆทั้งหมด ทำไมรู้ไหมมันก็เกิดจากความไม่พอใจสภาพของตัวเองที่เป็นอยู่เนี่ยใน อดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันนะคะ สี่ถ้วยนะคะ ก็คืออดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันเนี้ย นะคะ ไอการทำอะไรตามระบบ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปดีอยู่แล้ว อยู่มืออยู่แล้ว อาชีพการงานอะไรก็ตาม ตามระบบระเบียบไปอ่ะ ไม่พอใจนะคะ อยากที่จะ ฉีกกรอบออกมา อยากที่จะเสี่ยงมากกว่านี้ อยากลงไปทดลองทำเองนะคะ รอบสัปดาห์นี้นะ เรื่องของการงานนะคะ ก็จึงดูว่ามีแนวโน้มว่าคุณจะลงไปเรียนรู้ด้วยการทดลองทำเองจริงๆ ลงมือทำเองจริงๆ หนึ่งไม้เท้าก็คือการตั้งต้นลงไปทำ แน่นอนค่ะ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่ไพ่ลำดับที่ศูนย์ ทำโดยแบบ สมองว่างๆ ไม่ไม่อ่ายังไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะนะคะ จะบอกว่าไม่คาดหวังอะไรเยอะก็ไม่ได้ ทำลงไปก็คาดหวังเงินนะนะ ทำงานลงไปก็คาดหวังเงิน คาดหวังความประสบความสำเร็จ The Fool บอกว่าคุณมองโลกในแง่ดีเกินไป ทั้งๆที่เท้าอ่ะก้าวไปจะตกหน้าผาอยู่แล้วนะคะ โปรดสังเกตดูว่าแบบยืนอยู่ตรงหน้าผานะ แต่ก็ยังเงยหน้า เงยหน้าเงยตาสูดอากาศบริสุทธิ์ในมือยังถือดอกไม้อยู่เลยนะคะ มีความรื่นเริงยินดีกับมิตรภาพนะคะ ผู้คนที่แวดล้อมนะคะ มองโลกในแง่ดีมากๆเกินไป ก็เลยเสี่ยง เสี่ยงจากเรื่องนี้นะคะ Devil ยิ่งเสี่ยงเข้าใหญ่ Devil อาจจะเสี่ยงในเรื่องของลับๆเทาๆอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ Temperance ขึ้นมา ไอ้ความที่เสี่ยงนะคะ ก็จะทำให้คุณกล้าที่จะลงมือทำ พอกล้าเสี่ยงไง กล้าเสี่ยงก็กล้าทดลอง พอทดลองไปแล้วด้วยความไม่มีประสบการณ์นะ The Fool บอกว่า เป็นเด็กหนุ่มที่แบบเผชิญโลกผจญภัย อ่า พร้อมเดินทางอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยความที่ว่าไม่มีแผนไม่มีแปลน The Fool ส่วนมากจะจะทำอะไรทำเลย จะทำอะไรทำทำไปเลย ไม่ไม่มีกรอบ ไม่มีกรอบ ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรทั้งนั้นน่ะทำลงไปแล้วยังไงเสียหายค่ะ <laughs> มันเสี่ยงมันเสี่ยงเกินไปนะคะ การงานที่คุณทำในรอบสัปดาห์นี้ ดังนั้นจะต้องมีเรื่องที่ทำให้ตีกลับมาทบทวน ตีกลับมาแก้ไข เมื่อแก้แล้วก็จึงจะดีขึ้นนะคะมีงานที่ผิดพลาดจากการขาดประสบการณ์นะคะ แก้แล้วแล้วก็จะดีขึ้นไปตามลำดับนะคะ หรือมีเรื่องบางเรื่องที่ทำแล้วเสียไปแล้วมันกลายเป็นบทเรียนนะคะ แต่ในนี้ก็ยังบอกว่าถ้าหากจะเสียในรอบสัปดาห์นี้นะ เป็นการสูญเสียที่คุณยอมรับความเสี่ยงได้ เป็นการสูญเสียที่คุณรู้รู้เงื่อนไขปัจจัยหมดอะ ไม่ได้เสียใจอ่าไม่ได้เสียใจเพราะใจถึงใจปั้มอยู่แล้วนะแล้วก็ยังได้ลาภได้ผลมาอีกด้วย ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องเสียไปบางส่วนนะคะ แต่สิ่งที่ได้งอกขึ้นมาบางส่วน มันมันชื่นใจมันดีนะคะ เราจะเห็นว่ามันมีไพ่สองใบที่มีอาการเหมือนเหมือนกันนะ ก็คืออัศวินถือเหรียญแล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ ในความคิดของคุณอะที่อ้นบอกว่าคุณมองโลกในแง่ดีเกินไป เพราะคุณคิดว่าคุณเป็นอัศวิน คุณคิดว่าเป็นหนุ่มผู้หนุ่มหรือสาวผู้แบบโกยเงินโกยทองได้ทำเงินทำทองเข้ามาได้จากวิธีการของคุณจากการงานของคุณจากสิ่งที่คุณกำลังจะริเริ่ม ซึ่งนั่นบอกว่ามองโลกในแง่ดีเกินไป โลกสวยเกินไป ประมาทเกินไปนะคะ ไม่ได้คิดถึงทางเสียหายหรือวิธีป้องกันความเสียหาย มากนักนะ แต่จริงๆมองโลกในแง่ดีมันเป็นเรื่องดีนะ มันทำให้มีความหวังมีกำลังใจที่จะก้าวต่อไปนะ แต่พอเวลาดีเกินไปมันจึงอันตรายไงนะคะ วันนี้เนี่ย ภาพของเด็กถือเหรียญก็ดี ความจริงคุณเป็นแค่เด็กถือเหรียญ แต่สิ่งที่คุณคิดคุณคิดว่าคุณเป็นอัศวิน เนี่ยเปรียบเทียบอย่างนี้พอจะนึกภาพออกไหม แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะคิดอะไร ความมองโลกในแง่ดีของคุณเองเนี่ย คุณเหมือนกับคุณได้เจองานที่คุณถนัด คุณได้เจองานที่คุณรักชอบใจนะคะ แล้วก็ทำได้อย่างอย่างดี แล้วคุณก็เลือกสิ่งที่ชอบใจนั่นแหละ แต่มีบางสิ่งที่ไม่ชอบใจอ่ะ ที่จะต้อง อ่า เขาเรียกว่างานประจำเนี่ยหลายคนมีมีสองงานเนาะกำลังจะตั้งต้นงานงานอดิเรกธุรกิจส่วนตัวของตัวเองพร้อมๆไปกับการทำงานประจำด้วยนะคะ เขาบอกงานประจำก็เริ่มจะไม่ชอบใจละเพราะไปติดไปหลงไหลอยู่กับไองานอดิเรกของตัวเองนะคะ Devil ขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าติดติดกับดักบางคนติดแฟนบางคนติดเพื่อนบางคนติดหนี้ <laughs> Devil ก็หมายถึงหนี้ด้วยนะคะทั้งหมดทั้งมวลในการติดใดๆในโลกนั้นเอาใจไปผูกเอาใจไปติดไว้ย่อมไม่ดีนะคะ มีเรื่องของการงานยังพูดไม่จบว่าในครั้งเนี้ยอ้นพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงไปมากแล้วเนาะถ้าหากว่าจะลงทุนอะไรก็ตามในอาชีพใหม่ของคุณนะคะให้ลงทุนแต่น้อยนะแล้วก็เอาความหวังนี้มาฝากไว้ที่ตัวเองเยอะๆหน่อยอย่าไปฝากไว้ที่คนอื่นเยอะเกินไปเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหวังเอาไว้กับเขาพึ่งพาความสามารถเขานะคะเหมือนกับวันนี้สามสามถ้วยมันจะเป็นกลุ่มวงสังคมและด้านบนเนี่ยหมายถึงผู้ที่ทำงานอยู่แวดล้อมเกี่ยวกับธุรกิจนี้มาแล้วอะนะคะเขาจะชักนำคุณไปเขาจะชักจูงคุณไปให้ไปร่วมหุ้นทำธุรกิจไปร่วมด้วยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างเขานะคะดึงคุณเข้าทีมแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งมันมีคนที่ทำได้จริงประสบความสำเร็จจริงๆ ซึ่งคุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณก็ต้องลงไปทำลงไปเรียนรู้จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องที่ผิดมีเรื่องที่เห็นเห็นปัญหานั่นแหละและกลับมาแก้ไขทบทวนแล้วมันจึงจะดีขึ้นนะไม่ได้ไม่ได้ปิดโอกาสซะทั้งหมดนะว่าคุณทำไม่ได้หรอกนะไม่มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเรื่องการเงินนะคะถ้าหากจะลงทุนลงไปเนี่ยเดวิลบอกว่า ใครก็ตามที่กำลังคิดอยู่นะว่าจะกู้หนี้เขามาเพื่อสร้างกิจการของตัวเองนะ คุณอาจจะกู้หนี้ได้สำเร็จ อ่าเพียงแต่ว่า ในระยะยาวนะ ในในสัปดาห์นี้มันกู้ได้สำเร็จแต่ในระยะยาวนะการเป็นหนี้อ่ะมันก็ต้องดูด้วยว่า คุณรับความเสี่ยงนั้นได้ขนาดไหนคุณมีปัญญาใช้หนี้ไหมนั่นเองวันนี้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปแต่ในไพ่บอกว่าเสี่ยงและประมาทนะคะเพราะฉะนั้น ย่อขนาดหนี้ลงมาย่อขนาดความฝันลงมาทำเล็กๆก่อนแล้วให้มันประสบความสำเร็จก่อนไปทีละขั้นตอนเนาะ คนที่มีหนี้อยู่แต่เดิมอยู่แล้ว มีแนวโน้มที่ว่า จะแก้ไข สภาพคล่องทางการเงินของตัวเองเนี่ยด้วยความเสี่ยงเช่นกู้ยืมหนี้นอกระบบนะคะเอาหนี้ใหม่สร้างหนี้ใหม่มาโปะหนี้ก้อนเก่าแล้วมันก็วิ่งพันกันเป็นงูกินหางความสูญเสียจากมันก็ยักย้ายถ่ายเทจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะคะ อ่า มีโอกาสสูงนะที่ถ้าเกิดว่ายังวางตัวแบบนี้ยังทำแบบนี้ต่อไปอีกมีโอกาสสูงมากที่ตัวเองเนี่ยจะเสียสัจจะเสียเสียคำพูดนะคะทำให้ผู้คนรอบด้านไม่เชื่อถือไม่สนับสนุนคุณจะดึงเรื่องนี้กลับมาก็ทำตรงกันข้ามค่ะทำตรงกันข้ามก็คือ กำจัดความโลภในใจตัวเองก่อนนะจัดการหนี้สินอย่างเป็นระบบระเบียบด้วยความรู้นะให้มากขึ้นนะคะ ขัดเกลาให้มากมีสัจจะให้มากแล้วก็ผู้คนรอบข้างเขาก็จะ ย้อนกลับมาสนับสนุนส่งเสริมคุณเองนะคะ การงานอ้นเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรละ งานที่มันทำเนี่ยแม้ว่างานเดิมอะที่ตัวเองทำอยู่นะคะงานที่ตัวเองชำนาญมันมีอยู่แล้วให้ทำงานนั้นนะคะให้เพ่งความสนใจไปที่งานนั้นให้มากๆนะคะคุณจะต่อยอดมันได้ดีทำไปได้อย่างดีขอแค่ว่าวันนี้มันมีเดวิลขึ้นมาอ้นถึงย้ำว่าให้กำจัดความโลภในใจตัวเองอะไรที่คุณติด ติดอยู่ร้อยรัดอยู่นะคะบางคนก็ติดหนี้ของของออฟฟิศนะ ติดหนี้ของบริษัทไอ้ตรงนี้เนี่ยยังยังพอแก้ไขบรรเทาได้นะติดหนี้ของบริษัทถามว่าถ้าเกิดว่ากู้หนี้ล่ะคะเราเป็นหนี้กับบริษัทเรากู้หนี้นะคะกับบริษัทหน่วยงานหรือธนาคารหนี้ในระบบมีโอกาสที่จะผ่านสูงไหมสูงมากทีเดียวค่ะมีโอกาสที่จะผ่านแล้วเอาหนี้เนี้ยไปไปลงทุนทำอะไรต่ออะไรให้งอกเงยได้ได้สำเร็จนะคะ การเป็นหนี้มันไม่ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเครดิตคุณดีจนมันมันผ่านได้อะในในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะถ้าจะกู้ นอกนั้นนะ ถ้าหากว่าเดวิลมันส่งผลไปในทางอื่นนะคะเช่นในทางลับๆเทาๆนะเรื่องผิดศีลธรรมเรื่องที่เกี่ยวกับ ยักยอกนะจริงๆแล้วตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่พอเวลาหลับหูหลับตาตามน้ำไปตามผู้ใหญ่ไปตามผู้มีอำนาจบารมีไป เขาชักชวนไปนะคะแล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นแบบนี้โทษใครไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงเนี้ยต้องรอบคอบนะคะอะไรที่ผิดอะไรที่เสี่ยงว่าจะโดนหางเลขโดนความผิดพลาดไปด้วยนะคะให้หยุดยั้งเอาไว้แต่เท่านั้นนะคะอ่ะในเรื่องของความรักนะคะได้หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาแล้วก็วันนี้ก็มีไพ่แบบไพ่ถ้วยที่มันมีเหลืออยู่ก็แค่ไพ่แบบการเฉลิมฉลองเนาะอะไรพวกนี้นะคะอ้นจะบอกว่าคู่ของคุณอ่ะอาจจะติดกับดักอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องของรักสามเศร้านะคะเข้ามาระหว่างคนที่กำลังแบบคบคบคุยคุยกันมีความลับต่อกันนะเพราะเดวิลวันนี้มันขึ้นนะคะหรือบางคนแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดเรื่องผู้หญิงเนาะไม่ได้ติดเรื่องผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้เที่ยวด้วยนะแต่ว่าติดเพื่อนติดเพื่อนมากบางคนก็ติดเกมมากนะ มีแนวโน้มว่าจะติดเพื่อนมากนะเพราะว่ามันเป็นสามถ้วยชนกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะติดเพื่อนมากจนไม่สนใจแฟนนั่นเองไม่ว่าจะเป็นคนที่คบคบคุยคุยกันอยู่นะหรือแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็มีแนวโน้มว่าแฟนไปติดอย่างอื่นสนใจอย่างอื่นนะคะไปโฟกัสเรื่องอื่นจนไม่ได้สนใจตัวเองจนจนไม่ได้สนใจ คู่รักของตนเองนะคะ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าบอกว่าวันนี้คุณยังโสดอยู่นะก็มีโอกาสที่ว่าจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมารักมาชอบนะคะก็ถึงบอกว่ามันก็เสี่ยงอยู่ดีนะพอเวลามันเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องลับๆเทาๆแล้วมันทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงเปล่าๆเพราะฉะนั้น ถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของแล้วไม่ต้องสานต่อความสัมพันธ์ค่ะตัดเลยนะในใจบอกคุณกล้าเสี่ยงด้วยกล้าที่จะเล่นด้วยไม่เอานะคะก็ขอให้ ทำอะไรให้อยู่ในในศีลในธรรมนะคะศีลที่ดีเนี่ยมันบางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของปาฏิหาริย์อะไรต่ออะไรเข้ามาในชีวิตแต่มันเป็นเกราะคุ้มกันชีวิตเราให้ดีงามนะคะเป็นเกราะคุ้มกันไม่ให้ ความชั่วร้ายอันตรายต่างๆเนี่ยเข้ามา กระทบกระเทือนถึงชีวิตเราได้นะคะมั่นใจและมั่นคงนะคะในการทำความดีต่อไปเรื่อยๆความดีมันมีคุณค่าในตัวมันเองเสมอนะคะเอาล่ะคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบถูกใจยังไง Subscribe เอาไว้ได้นะคะที่ Channel ตำหนักดวงนะคะและเพจค่ะชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์นะคะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้ที่นั่นนะคะส่วนที่ ไอ ดี ไลน์ ค่ะสำหรับดูดวงส่วนตัวนะคะใครจะดูดวงจองคิวกันส่วนตัวได้ค่ะที่ Emmy Beauty ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ Emmy Beauty E M M Y B E A U T Y นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีและมีความสุขสวัสดีค่ะ